คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องราวของหนุ่มไรเดอร์เขาบอกว่าถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นกร่างอ้างว่าหนุ่มไรเดอร์คนนี้ไปมองหน้าก็เลยตัดสินใจค่ะใช้เหล็กแทงทะลุปอดหนุ่มไรเดอร์บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นต้องเจาะสายยางที่หน้าอกนะคะแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจพอไปแจ้งความคดีไม่คืบค่ะ เพจเซอร์ไวสายไหมต้องรอดโพสต์ภาพไรเดอร์รายหนึ่งนอนที่โรงพยาบาลภาพนี้ค่ะร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าน้องไรเดอร์จอดรถรอรับออเดอร์หน้าตลาดชัชวาลจังหวัดปทุมธานีอยู่ๆก็มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาพูดจาหาเรื่อง
อืม
สักครู่วัยรุ่นเจ้าถิ่นก็กลับมาพร้อมกับพวกอีก3คนเข้ามารุมทำร้ายไรเดอร์รายนี้นะคะนี่คือสภาพหลังจากก่อเหตุ นี่คือบาดแผลที่เกิดขึ้นแล้วกลุ่มวัยรุ่นนี้ใช้เหล็กแหลมแทงทะลุปอด
โอ้โห
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะคุณแบงค์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นค่ะยุคนี้สมัยนี้ไม่รู้ว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนเป็นขนาดนี้กันแล้วนะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็ได้มีการแจ้งความที่สภ.ลำลูกกาตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2565 แต่มาถึงวันนี้เรื่องยังเงียบกริบคดีความไม่คืบหน้า
ครับ
นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็ได้พาทีมข่าวไปที่บ้านของหนุ่มไรเดอร์ก็ไปเจอกับนายณัฐวุฒิผู้บาดเจ็บ นายณัฐวุฒิเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุตนและเพื่อนไรเดอร์อีกประมาณ 5-6 คนกำลังนั่งกดงานอยู่ที่หน้าตลาดชัชวาลจังหวะนั้นมีวัยรุ่นสองสามีภรรยาขับรถผ่านมาก่อนที่จะลงมาชี้หน้าด่าเนี่ยค่ะภาพนี้อันนี้คือจุดเกิดเหตุนะคะ ซึ่งจังหวะนั้นทุกคนที่อยู่ด้วยกัน 5-6 คนที่เป็นกลุ่มไรเดอร์ก็ตกใจว่าเอ๊ะจอดอยู่ดีๆมารอรับออเดอร์ทำไมถึงอยู่ดีๆมาด่าเราล่ะก็เข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เข้าใจว่าอาจจะจำคนผิดแบบนี้นะคะพร้อมกับบอกว่าทีนี้
อืม
พอมีเนี่ยค่ะนี่คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะเป็นกลุ่มของผู้ที่เขาก่อเหตุ
อืม
สามีภรรยาเขาเข้ามาเอาอาวุธในหอพักนะคะ แล้วก็พร้อมบอกว่ากูอยู่หมู่บ้านนี้มึงอยากมีปัญหาใช่ไหมก่อนจะขับรถออกไปจากนั้นก็ประมาณ10 นาที
ครับ
วัยรุ่นคนเดิมก็ได้กลับมาพร้อมกับอาวุธเหล็กแหลมแล้วก็เพื่อนอีกประมาณ 3-4 คน
อืม
ก่อนจะมาไล่แทงตนเองแล้วคนอื่นด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
โอ้โหคือ มองหน้ากันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอต่อให้มองจริงๆนะ มันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอแต่เจ้าตัวเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งรองานอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ โอ้
หลังเกิดเหตุเนี่ยอย่างที่คุณเรนไฟบอกไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ลำลูกกาพร้อมกับเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเอาไปให้ตำรวจด้วยนะหลักฐานก็มีสองสามีภรรยารีบเข้าไปในห้องหยิบอาวุธมาแล้วก็รีบพุ่งมาเลยเนี่ยดูรีบมากเลยนะ
ค่ะ อืม อืม
มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้ชม เอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งตำรวจผ่านมาแล้วเกือบเดือน28วันคดีไม่มีความคืบหน้าเลยตำรวจบอกแค่ว่าหลักฐานไม่พอ
ค่ะ
รู้ทั้งชื่อรู้ทั้งตัวผู้ก่อเหตุนะแต่ยังเอาตัวมาดำเนินคดีไม่ได้ ทางผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็เลยบอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับถือว่าอุกอาจมากถ้าเกิดไม่รีบจับไม่รีบนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ
อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าติดตรงไหนนะคะผ่านมา 28 วันคดีความไม่คืบหน้าต้องฝากตำรวจแล้วนะคะ